สมาคมพัฒนากีฬาหาดใหญ่นะคะได้มีการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาคนพิการจังหวัดสงขลานะคะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมพัฒนาศักยภาพผู้พิการในพื้นที่ค่ะ เมื่อเร็วนี้นะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะสมาคมพัฒนากีฬานะคะที่ถือเป็นองค์กรหลักในการส่งเสริมและก็สนับสนุนและเป็นศูนย์ประสานงานด้านกีฬากับชมรมกีฬาต่างๆในสังกัด ได้ดำเนินงานตามแผนแม่บทนะคะภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นศักยภาพการกีฬาค่ะโดยได้มีการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพนักกีฬานะคะคนพิการจังหวัดสงขลาค่ะโดยได้มีการจัดประชุมนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการเปิดพร้อมด้วยนายอัครไกรมหาศรีนายกสมาคมพัฒนากีฬาหาดใหญ่ได้กล่าวรายงานความเป็นมาของการอบรมพัฒนาศักยภาพนักกีฬาคนพิการจังหวัดสงขลา ซึ่งทางด้านนายอัครไกรมหาศรีนายกสมาคมพัฒนากีฬาหาดใหญ่นะกล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อให้กลุ่มคนพิการในพื้นที่จังหวัดสงขลาได้เกิดการรวมตัวนะคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาโดยมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรการพัฒนานะคะผู้พิการและการจัดกิจกรรมนะคะกีฬาเพื่อสร้างโอกาสการมีส่วนร่วมเพื่อให้การพัฒนากีฬานะคะที่จะเกิดขึ้นเพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสแต่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะในทางปฏิบัติการจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาคนพิการจังหวัดสงขลานะคะเพื่อให้ผู้พิการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีความรู้อาทิเรื่องของกฎกติกาของการเล่นกีฬาในแต่ละประเภทด้วยข้อจำกัดหลายอย่างตั้งแต่เรื่องของการเดินทางอุปกรณ์กีฬาที่ใช้สำหรับการฝึกซ้อมและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะซึ่งการจัด ฝึกประชุมในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะในการที่จะรวบรวมจำนวนของผู้พิการที่มีอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะเพื่อทราบฐานข้อมูลจริงและนำไปสู่เรื่องของการสำรวจทักษะความสามารถของผู้พิการที่มีอยู่นะคะในสมาคมต่างๆทั้งห้าด้านของกลุ่มผู้พิการในพื้นที่นะคะว่ามีความสามารถในด้านใดเพื่อจะเข้าสู่การพัฒนาศักยภาพได้อย่างถูกต้องตรงจุดในอนาคตเรามีเสียงของนายกสมาคมพัฒนากีฬาหาดใหญ่ค่ะ
วันนี้นะครับทางสมาคมพัฒนากีฬาหาดใหญ่เองเนี่ยมีเป้าหมายนะครับ อยากให้เราช่วยตัวกันเองก่อนเราไม่อยากไปพึ่งใครนะครับโดยที่หากลุ่มโรงเรียนสถานศึกษาที่มีบุคลากรทางด้านความพิการทั้งหมดให้มาเป็นหนึ่งเดียวนะครับแล้วก็เพื่อที่จะนำเสนอส่งเสริมเขาในโอกาสต่อไปในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรให้เขาเป็นผู้ที่ มีโอกาสในอนาคตข้างหน้ามากยิ่งขึ้น นะครับจริงๆคือในการรวมกลุ่มเนี่ยเราเขาจะมีสังกัดของแต่ละชุมชนนะครับในแต่ละกลุ่มของสมาคมไม่ว่าจะเป็นทางการเคลื่อนไหวทางโสตนะครับแล้วก็ทางคนตาบอดนะครับเขาจะมีสภาคนพิการแห่งจังหวัดสงขลาณวันนี้เขาได้ตั้งแผนกหนึ่งขึ้นมาก็คือชมรมกีฬานะครับซึ่งมีคุณเปียกนะครับเป็นผู้ดูแลในเรื่องนี้ตลอดจนท่านนายกวินัยก็เป็นผู้ดูแลเราก็จะมาประสานกันร่วมมือกันในการทำงานเพื่อที่จะพัฒนาบุคลากรเหล่านี้ครับ
ขณะที่ทางด้านของนายไพเจนมากสุวรรณนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะก็กล่าวถึงเรื่องของการสนับสนุนนะคะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะในการดูแลนะคะและเห็นความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพคนทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มผู้ด้อยโอกาสนะคะอย่างผู้พิการในพื้นที่บอกว่าหากในอนาคตนะคะกลุ่มผู้พิการได้มีการรวมตัวนะคะในการที่จะขอรับการสนับสนุนนะคะเพื่อการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาให้กับผู้พิการในกลุ่มต่างๆก็ยินดีนะคะที่จะเข้าไปสนับสนุนและช่วยเหลือเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้พิการในพื้นที่จังหวัดสงขลาเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ
อย่างต่อเนื่องและก็สนับสนุนการแข่งขัน กีฬาของ ทั้งเด็กนักเรียนประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับแต่สำหรับคนพิการรู้สึกว่าเรายังไม่ได้มีมีมีโครงการแข่ง นะครับแต่เราก็ถ้าทางสมาคมพิการหรืออะไรเนี่ยมีหนังสือไปเราก็จะจัดตรงนี้เข้าแผนในสมมติตอนตอนนี้เราก็จัดแค่ลำดวนเกมแล้วก็กีฬาผู้สูงอายุมันรู้สึกมีอยู่สองกิจกรรมนะครับการดูแลตอนนี้เราก็มีศูนย์บริบาลผู้สูงอายุแล้วก็มี ก็เรียกว่าศูนย์ซ่อมสร้างสุขชุมชนซึ่งศูนย์ซ่อมสร้างสุขชุมชนก็เป็นศูนย์ที่ให้บริการในการนำกายอุปกรณ์เนี่ยของคนพิการเนี่ยมาซ่อมได้ ถ้ามีถ้าใช้งานไม่ว่าเป็นวีลแชร์เป็นอะไรต่างๆอุปกรณ์คนพิการเอามาซ่อมได้ที่ศูนย์ซ่อมสร้างสุขชุมชนของการบริการแล้วหรือใคร ยังไม่มีก็มายืมได้เราก็มีให้ยืม